มาแล้ว วันนี้ได้อะไรมาบ้าง
นี่ได้ ยอดมะพร้าวอ่อน กะทิกระชายแล้วก็ลูกชิ้นปลาแล้วก็ปลากายครับ
โอเคค่ะ เรามาดูว่าเราจะไปทำอะไรกันดีนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำแกงกะทิลูกชิ้นปลากรายกันนะคะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ เริ่มมือทำกันเลย ก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ
แล้วก็เคี่ยวให้แตกมันนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่พริกแกงเผ็ดสงาดของเราค่ะ ใส่ตามความชอบเรานะคะ ค่ะ เราก็ผัดจนให้มันหอมนะคะ แล้วก็เราจะใส่หางกะทิลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่เนื้อปลากรายกันเลยนะคะ ลูกชิ้นเราใกล้จะสุกแล้วค่ะ น่ากินไหม กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้
หอมพริกแกงมากเลยครับ
พริกแกงเราทำเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ ต่อไปเราจะ ตามด้วยผักนะคะ ก็จะเป็นยอดมะพร้าว ใส่ลงไปเลยค่ะ ว่าใครชอบเป็นอย่างอื่นมะเขืออะไรนี้ก็ได้นะคะ วันนี้เราทำเป็นเมนู แกงกะทิ ลูกชิ้นปลากรายใส่ยอดมะพร้าวนะคะ ผักที่เหลือนะคะก็จะเป็นกระชายพริกชี้ฟ้าเขียวแดงใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ ก็เราจะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่คนอร์ลงไปค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ นิดหน่อยนะคะ ก็น้ำปลาค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอม น่ารับประทานมากเลยค่ะ ใส่กระชายลงไปค่ะ น่ากินกันไหมคะ หิวข้าวแล้วค่ะ ช่วยทำอะไรคะ รอกินเหรอคะ หอมไหม ผู้ช่วย ได้กลิ่นหอมใช่ไหมคะ ลูกชิ้นปลากรายของเราสุกแล้วนะคะ พองเต็มกระทะเลย เติมพริกเขียว พริกแดง พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าแดงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ เพิ่มความหอม น่ารับประทานไหมคะ พอง ลูกชิ้นคำใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะคะ โรยลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ หอมพริกแกง หอม ผักที่เราเติมลงไปค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เมนูของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ชามกัน หอมมากๆเลยค่ะ หอมแบบ สมุนไพร หอมเครื่องเทศ เมื่อกี้ลองชิมแล้ว ความเผ็ดนี่คือเผ็ดอร่อยเลยค่ะ
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามใจได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ เมนู แกงกะทิลูกชิ้นปลากรายใส่ยอดมะพร้าวค่ะ